สวัสดีค่ะสาลี่นะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้า ลบรอยตาดำนะคะ เพราะว่าพักนี้เล่นเกมมากนะคะ ก็ตาจะดำนะ เราก็มีวิธีแก้ แค่นิดเดียวเองนะคะ มันไม่ได้ยุ่งยากแล้วเราก็แต่งหน้าแป๊บเดียวคือออกจากบ้านได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยก็ ทาครีมรองพื้นนะคะ ของพอลลี่ สีมันจะเข้มๆหน่อยนะคะ เนี่ย สีมันเข้มแต่ว่าเวลาทาแล้วแบบสีมันจะกลืนไปกับหน้าเลยนะคะ แต้มมาเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่า ตาเราคือดำๆคล้ำๆมันจะหายไปเลยนะคะ ตรงไหนคล้ำๆดำๆนะคะ ทาเข้าไปเลย เห็นไหมเอ่ย ใครเห็นบ้าง จากตาดำนะคะ ตาจะหายดำไปทันทีเลย ดูข้างที่ทา ข้างที่ไม่ได้ทานะคะ อันนี้คือข้างที่ทา ข้างที่ไม่ได้ทาเนาะ นี่บางคนไม่ค่อยชอบทาแป้งเนาะ นี่จะทา รองพื้น อย่างเดียว เก็บไว้ก่อนเลย แต่งแค่หน้าให้ดูก่อนนะคะ ทาไหม คอไม่ทา ตรงไหนดำๆนะคะ คือลี่เป็นคนแบบนอนดึกจริงๆ บางทีไปร้องเพลงเนาะ กลับบ้านตี 3ตี 4มันก็มี แค่เนี้ย แค่นี้เอง แค่เนี้ย ตาหายดำละ แล้วเราก็เขียนคิ้ว เขียนอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเขียนเข้ม สีอ่อนๆจะทำให้เราหน้าดูเด็กนะคะ นี่เป็นคนชอบเขียนคิ้วก่อนเนาะ เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ ถ้าคิ้วสวยอะไรก็สวยหมดนะคะ <laughs> แต่เป็นคนชอบเขียนคิ้วเบี้ยวมากเป็นโรคอะไรไม่รู้ <coughs> เดี๋ยวนี้คนไหนเขียนคิ้วไม่เป็นก็เขามีบล็อกคิ้วให้นะคะ เราก็ไปหาซื้อ เดี๋ยวทักมาที่ลี่ก็ได้นะลี่มีขาย <coughs> เห็นไหมเอ่ย แค่นี้เอง แล้วก็ทาแก้ม ทาแก้มจะใช้เป็นเนื้อครีมนะคะ โอเค สีชมพู แล้วก็กรีดตานะคะ กรีดตาเป็นเส้นเล็กๆพอ นี่เป็นคนตาดุนะคะ ตาดุ นี่จะไม่เขียนเส้นใหญ่ แล้วก็จะไม่เขียนหาง ไม่เขียนหางนะคะ เพราะถ้าเขียนหางแล้วจะเป็นแบบเหมือนเราตาดุมาก แค่นี้พอ แล้วก็ทาปาก ทาปากสีชมพูนะคะ นี่ก็จะใช้ของอันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ซื้อมา สีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้คือใช้ประจำจริงๆเนาะ ดูจะหมดแล้ว ปัดขนตานะคะ พอแล้วเสร็จแล้วแค่นี้ก็ออกไปเที่ยวได้แล้วนะคะ หรือบางคนเอาอยากให้ จมูกมีสันขึ้นมานิดนึงเอาอย่างนี้ดีกว่า ไฮไลท์จมูกขึ้นมานิดนึง สีน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ ปัดตามโหนกแก้มนิดนึงนะคะ วิงวิง ดีไหมเอ่ย ไม่ปัดดีกว่าแค่นี้ก็ใสพอละ บ๊ายบายเสร็จแล้วไปเที่ยวแล้วค่ะ